สวัสดีครับผมพบกับผมเชษฐ์ ชาแนลเช่นเคยครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้หยุดครับผมมื้อนี้หยุดไปย่างตลาดกันมาเบิ่งกันว่าผมได้อิหยังมาเนี่ย การช็อปตลาดของผมนะว่ามันได้อิหยังเนี่ย มาเบิ่งกันครับผม โอ้ยเมื่อยฮ้อนคือฝนจะตกประมาณนั้นครับผม นี่เลยครับผมอันดับแรกครับผมเครปครับผม เครป นี่ครับผมเครปหน้ากล้วยฝอยทองครับผม50 บาทครับผม แซ่บครับผมร้านนี้กินประจำแซ่บครับผม ได้มา2อันครับผมนี่เห็นว่า ได้มา2อันครับ โอ้ยหอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้หยุดครับหยุดก็เลยไปหายังกิน อันนี้ได้ไอ อันนี้เขาเอ่ยนี่ยังไอลาบทอดครับผมลาบทอด3 ขีด 100ครับผมลาบทอด แซ่บขนาดเลยเนี่ย เอาข้าวเหนียวมาพี่น้อง ลองเบิ่งว่าเป็นยังไงได้ยังแน่บุนี่ อันนี้ก็พักเนาะ นี่อันนี้ได้ขนมจีนมาครับผมขนมจีน น้ำยากะทิเนาะครับเนาะพอดีน้ำยาปูก็มีครับผมมันนี้ก็ได้น้ำยากะทิแทนแล้วกัน อันนี้ก็ชุดละ50 บาทครับ อันนี้3 ขีด 100ยางรอบ้างนะครับ อันนี้ก็ได้เสือมา2ตัว เสื้อมา2ตัวยังสวยเลยครับผม ตัวละ80 บาทครับผมปกติผมเนี่ยบ่ใส่แพงขนาดนี้นะผมใส่ตัวละ20 บาทเองนะครับผมปกติ อันนี้ผมซื้อตัวละ80 บาทนะครับ บัวปกติผมใส่ตัวละ20 บาทเองนะครับผม นี่ครับผม มันเนื้อผ้ามันหนุ่มเป็นตาใส่สบายเป็นตาบ่ฮ้อนนะ เมื่อยขนาด นี่ครับผมอันนี้ลูกชิ้น ลุงชิ้นไอเนี่ยปลาระเบิดครับผมลูกชิ้นปลาระเบิดเนาะ อันนี้ก็30 บาทนะครับผมซื้อมากินนะครับ นี่นะครับไปสอบมาได้สำนีนะครับผมโอ้ <coughs> เมื่อย กินอย่างเดียวครับผมกินอย่างเดียวครับ คลิปนี้ผมมีอย่างไรแล้วครับผมคลิปนี้แกมา โมโมให้พี่น้องฟังซื้อครับ โอเคครับผมแค่นี้ครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวไปกินก่อนครับผม กินก่อนครับ โอเคนะ